สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองทำข้อสอบเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ มาดูชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งเลยนะครับ จากปฏิกิริยานะครับโลหะแมกนีเซียมทำยากับกรดไฮโดรคลอริก ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็คือแมกนีเซียมคลอไรด์และก็แก๊สไฮโดรเจนนะครับ ดังนั้นถ้าเราเขียนความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเกิดปฏิกิริยาจากสมการเคมีนะครับ เราจะพบว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยานั้นมีค่าเท่ากับอัตราการลดลงของโลหะแมกนีเซียมนะครับเท่ากับอัตราเศษหนึ่งส่วนสองของอัตราการลดลงของกรดไฮโดรคลอริก เท่ากับอัตราการเพิ่มขึ้นของโลหะเอ่อของแมกนีเซียมคลอไรด์เท่ากับอัตราการเพิ่มขึ้นของแก๊สไฮโดรเจน นี่คือความสัมพันธ์ทั้งสมการเคมีเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าในการคำนวณในเรื่องนี้จะมีความสัมพันธ์กับปริมาณสารนะกับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีอย่างไรบ้างลองดูนะครับ โจทย์ถามว่าจะมีแก๊สไฮโดรเจนเกิดขึ้นกี่กรัมเมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งนาที โจทย์ถามหาปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ ดังนั้นเราก็เริ่มต้นนะครับที่ปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนได้เลยครับ คิดถึงปริมาตรก็เทียบปริมาตรต่อโมลของแก๊สเลยนะครับ ยี่สิบสองจุดสี่ นะลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง โมลของแก๊สไฮโดรเจนนะครับนะจากสมการเคมีพบว่าไฮโดรเจน หนึ่ง โมลนะครับนะก็เกิดจากโลหะแมกนีเซียมสลายตัว หนึ่ง โมลเช่นกันนะครับ ต่อมาครับ เราก็ต้องเทียบมวลต่อมวลของแมกนีเซียมนะครับ หนึ่ง โมลของแมกนีเซียมเนี่ยก็จะมีมวล ยี่สิบสี่ กรัม อันนี้คือมวลโมเลกุลของโลหะแมกนีเซียมนะครับ แต่จากอัตราการลดลงครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก กรัมของแมกนีเซียมนะฮะในเวลา หนึ่ง วินาที เราจะตัดวินาทีต่อไปนะครับ หกสิบ วินาทีก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นาทีนะครับ ซึ่งเรากำลังจะคำนวณหาปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นในเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ มีค่าเท่ากับ สามจุดสามหก ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับ นี้จะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะตัดทอนหน่วยออกหมดเลยนะครับ เช็คดูก่อนก็ได้นะครับ โมลของโลหะโมลของไฮโดรเจน โมลโลหะแมกนีเซียมนะฮะ มวลนะครับ วินาทีตัดหมดเลยครับ ก็จะเหลือปริมาตรนะครับ ที่เป็นหน่วยที่เรากำลังจะคำนวณอยู่นะครับ ตรงนี้ครับ ก็หน่วยตรงนี้นะครับ เราก็ตอบหน่วยปริมาตรนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูข้อที่สองนะครับ เป็นปฏิกิริยาระหว่างฟลูออรีนนะครับกับคลอรีนไดออกไซด์นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็คือคลอริลฟลูออไรด์ นะครับ กรณีนี้นะครับ โจทย์กำหนดมานะครับว่าอัตราการเกิดปฏิกิริยาของผลิตภัณฑ์นะครับ กำหนดเป็นตัวเลขมาแล้วนะครับ หกจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โมลาร์ต่อวินาที ก็จะเห็นว่า คล้ายกับเป็นสารกำหนดปริมาณในการคำนวณหาในการนำไปคำนวณหาปริมาณของสารอื่นได้เลยนะครับ โจทย์ถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป สามสิบ วินาที จะต้องใช้ฟลูออรีนกี่ โมลาร์หรือว่ากี่โมลต่อลิตรนะครับ เริ่มเลยนะครับ ดังนั้นเราก็คำนวณหาความเข้มข้นของฟลูออรีนนั่นเองนะครับ ความเข้มข้นในที่นี้ก็หน่วยเป็นโมลต่อลิตรนะครับ นะ การที่เราจะคำนวณหาโมลต่อลิตรของฟลูออรีนนะครับ เราก็ไปดูที่สมการเคมีก่อนนะครับว่าหนึ่งโมลของฟลูออรีนนะครับนะเมื่อทำยาไปแล้วจะเกิด คลอริลฟลูออไรด์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นะครับถึงสองโมลด้วยกัน นะครับ อันนี้ครูเขียน สูตรโมเลกุลไปเรื่อยๆนะครับ จะได้คล่องๆหน่อยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับนี่ factor แรกก็เป็น จำนวนโมลที่มาจากสมการเคมีนะครับ ต่อไปเราจะตัดจำนวนโมลของผลิตภัณฑ์ จากอัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ ก็คือ หกจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม โมล ต่อลิตร นั่นเองก็เขียนแบบนี้เลยนะครับ ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วก็ต่อวินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โมลต่อลิตรต่อวินาทีนะครับ ต่อไปครับ ตอนนี้เราตัดจำนวนโมลของ สารผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ ตัดเวลานะครับ เมื่อเวลาผ่านไป สามสิบ วินาที นักเรียนเราก็จะนำ สามสิบ วินาทีเข้ามาคูณนะครับ เราก็จะได้คำตอบแล้วนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหก โมล ต่อลิตรนะครับ อันนี้คือความเข้มข้นที่เราคำนวณออกมาได้นะครับ ลองไปดูหน่วยที่เราตามตัดนะครับ ก็จะเห็นว่าโมลของสารผลิตภัณฑ์นะครับ เราตัดแล้วนะครับ แล้วก็หน่วยของวินาทีเราก็ตัดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือหน่วยเป็น โมลของฟลูออรีนกับปริมาตรนะครับ ที่เราจะ ตอบนะครับ ต่อไปครับ การคำนวณหาความเข้มข้น นะของ ผลิตภัณฑ์สารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ คลอรีนไดออกไซด์นะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั้น เราก็เช็คดูเลยครับ จากสมการเคมีเราพบว่า สอง โมลของ คลอรีนไดออกไซด์นะครับ สลายตัวไปแล้ว หรือว่าทำยากับฟลูออรีนไปแล้ว เกิดผลิตภัณฑ์ สอง โมลเช่นเดียวกันนะครับ นะตรงนี้นะครับ เขียนบ่อยๆครับจะได้คุ้นๆนะฮะ <laughs> ต่อไปครับ อัตราการเกิด สารผลิตภัณฑ์นะครับก็คือ หกจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสามโมลนะครับอันนี้เราทราบนะครับเป็นโมลของ สารผลิตภัณฑ์นั่นเองนะครับโมลต่อ ลูกบาศก์เดซิเมตรวินาทีนะครับเวลาผ่านไป สามสิบ วินาทีเช่นเดิมนะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง โมลต่อ ลูกบาศก์เดซิเมตรนะครับอันนี้เป็นหน่วยที่เรา ตอบนะครับ นอกนั้นก็ตัด ออกไปแล้วนะครับ